อ่ะก็สวัสดีเพื่อนรักนักปั่นทุกคนด้วยนะครับผมอ่ะวันนี้อยู่กับผมในเกมอ่า Cash Elevator นะครับผม <coughs> อ่ะเดี๋ยววันนี้จะมาลองเล่นให้ดูนะครับผม เกมอะไรเนี่ยขึ้นลิฟต์ใช่ไหมเอาวันนี้ รายละเอียดก็มีตามเนี่ยผมผมไม่เคยเล่นนะเกมนี้แต่อยากลองเล่นดูนะ เอ่อเดี๋ยวนะ กดไปที่ bet ยี่สิบนะครับผม ทุนแค่ ทุนหนึ่งพันนะผมอะลองดูครับผม bet ยี่สิบนะไม่เคยเล่นเหมือนกันนะเอาอะไรเนี่ยปิดปิดเปิดเปิดอยู่เนี่ย อ่ะอ๋อ คือ อ๋อถ้าลิฟต์ลง จะมีเลขสามเอา งงหมดแล้วอ่ะงงหมดแล้วไป เออ ปิดปิดเปิดเปิดอยู่นี่แหละไป จะรั่ว เอออ่ะ ขึ้นไปหกชั้นแล้วเออขึ้นชั้นที่เจ็ดอ่ะยังไงต่อ อ่ะ อ่ะค้างเออดีมากค้าง สวยงามจริงๆอ้าวแล้วเงินเหลือห้าร้อย <laughs> จะรั่วเลย โอ้โหแปดรอบเอ้ยแปดชั้นแล้วนะ มีกี่ชั้นเนี่ย สิบสามชั้นเหรออ่าขึ้นชั้นที่เก้าแล้วมา อุ้ยเอ้า เฮ้ย อะไรเนี่ยนาฬิกา อ้าวนาฬิกาเต็มหน้าเฉยเลยสามพันกว่าเอา <laughs> รั่วแน่ รั่วแน่เอา เออ กำไรแล้วนะผมกำไรแล้วนะ โอ้โห มาแบบงงๆนะผม มาแบบงงๆในดงลิฟต์ สวยจริงๆ โอ้โห นาฬิกาเต็มหน้าดอกนั้นเมื่อกี้นี้สามพันกว่าเลย อ่าเดี๋ยวลองลองกดไปอีกฮะลองกดไปอีกเบ็ดยี่สิบเราไม่ ไม่ซีเรียสนะผม ยังไงก็กำไรแล้วครับผมวันนี้ อ่าสำหรับคลิปนี้ครับผมจัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะครับไม่แนะนำให้น้องๆหนูๆทำตามนะ อ่าลงมาอีกชั้นหนึ่ง ขึ้นลงขึ้นลงจนเมื่อยหมดแล้วเนี่ยเกมนี้ อ่าชั้นที่หก โอ้โห ผมไม่ speed แล้วนะผมไม่ speed แล้วนะ ผมจะกดทีละรอบนะ ก <laughs> ดไปเรื่อยๆดูนะเผื่อเข้าโบนัสอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะผมไม่เคยเล่นเลยนะเกมนี้ อ่ะ สี่พันห้าทุนหนึ่งพันนะผมเมื่อกี้ทุนหนึ่งพันนะ ตอนนี้ได้กำไรสามพันกว่าแล้วนะเอาลงมาอีกเอาขึ้นมาอีก งงหมดแล้ว <laughs> ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ถ้าไม่เข้าโบนัสนี่ผมจบเลยนะ อ่ายังแจกอยู่ไม่เป็นไรยังแจกอยู่ เนี่ยอยากรู้ว่ามันขึ้นไปถึงสิบสามชั้นเนี่ยมันเข้าโบนัสใช่ไหม เพื่อนๆอ่ะ รถ นาฬิกาอีก เฮ้ยได้อยู่นะเกมนี้ได้อยู่นะทำไปเล่นไป ไปดิ อ่ะ เดี๋ยว ลองดู speed สักสิบยี่สิบรอบเนาะ เดี๋ยวเวลาเพื่อนๆ ไป บึบบึบอยู่ชั้นที่เจ็ดอ่ะคนลงยังไงเนี่ย อ้อ เอาถ้าคนเข้านี่คือเข้าโบนัสเลยเหรองงหมดแล้ว เออบทจะแจกก็แจกครับ อ่าสำหรับใครที่อยากเล่นตามผมนะครับผม นี่ฮะ ผมผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม อ่ายังไงเนี่ยให้เลือกเหรอให้เลือกให้สุ่มนะ ผมเลือกตรงกลางแล้วกันนะเดินเดินทางสายกลางนะครับพระพุทธเจ้าบอกไว้ อ่าสิบสองรอบครับผม อะไรเนี่ยมีสามช่อง อ้าว เออคำนวณมาหน่อย สวยงาม ก็เล่นแบบงงๆนะผมเกมนี้อยู่ดีแตกสามพันเฉยเลย อ่ะ อ๋อขยับเข้ามากันนี่ สี่รอบ แจกร้อยกว่าบาท เยี่ยมจริงๆ ไปดิ เฮ้ย เฮ้ยสิบไม่มาข้างหลังเลย อ้าวทำไมได้ฟรีห้ารอบอ่ะ งงหมดแล้ว อ่ะหยอดกันไป เดี๋ยวถ้าจบนี่ผมก็พอเลยนะครับผมอ่ะมันเข้าโบนัสแล้วเนาะ เดี๋ยวมันจะดูดคืนนี่ผมแย่เลยนะ กลับไปถอนก่อน อ่าสำหรับใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับผม อ่าเดี๋ยววันหน้าผมจะมาทำคลิปดีๆให้ดูใหม่นะครับผม อ่าวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ